สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้วจังหวัดเชียงราย แต่ว่าวันนี้เราอยู่ที่อำเภอเชียงแสนนะคะ ที่เขาบอกว่ามาที่นี่ต้องมาพักที่นี่เลย มาดูกันว่ามันดียังไง แต่เอ๊ะ พิธีกรคนดิฉันหายไปไหนแล้วเนี่ย งงจัง ไข่เจียว ไข่เจียว
มาแล้ว
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
อะไรเนี่ย
นี่ไปปั่นจักรยานมา เขาบอกว่าอยู่ที่เนี่ยเนี่ย The Loft เนี่ยที่เชียงแสนเนี่ยอากาศดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เขาไม่พลาดนะ ไม่ใช่เฉพาะห้องพักเท่านั้น ยังมีรถจักรยานแบบนี้ ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้อีกเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้น
อ่ะอ่ะอ่ะ
คุณ
ขา
เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักที่นี่กันมาก
แล้วห้องแรกนะคะ ห้องนี้ชอบมากคุณ
ยังไง
สวยมากที่จะบอกว่ามีมุม take a photo เยอะมาก ชมมาเข้ามาเลยจ้า
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
นี่นะคะ ดูการออกแบบ นี่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะถ่ายรูปได้หลายช็อตมาก
และถ้าใครมาที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกลุ่มเพื่อนเป็นแบบครอบครัวคือคุณค่ะ มีห้องพักแบบนี้เต็มเลย แล้วคุณสามารถเลือกได้หลากหลายสไตล์ นี่แค่ห้องแรกเท่านั้น ไปดูอีกหนึ่งจุดที่ต้องเรียกว่าเป็นหนึ่งจุดไฮไลท์ของห้องนี้เลย ตามมาทางนี้เลยค่ะ คือเรียกว่าได้บรรยากาศแบบสุดๆเลยสำหรับคนที่อยากจะมาพักผ่อนจริงๆ แล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศของริมน้ำของนะคะ รวมถึงคุณสามารถมองไปอีกฝั่งนะคะ เป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเลย
และสถานที่ท่องเที่ยวของฝั่งนู้นที่เห็นได้ชัดตอนนี้เนี่ยใครที่ชอบเสี่ยงโชคนู่นเลยนะคะ สามารถข้ามเรือไปได้ง่ายๆ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยติดกับด่านตมเลยคุณสามารถทำเรื่องเนี่ยข้ามไปฝั่งนู้นได้เลยนะคะ และใกล้กับแม่สายอีกด้วย ซึ่งไม่กี่กิโลเองก็จะถึงแม่สายแล้ว ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยละไปดูไข่เจียวนะคะ กับบรรยากาศดีๆกันดีกว่าจ้ะ
ชอบตัวห้องนี้จริงๆนะคะ เป็นห้องที่กว้างมากๆ แล้วเหมาะสำหรับคนที่มากันแบบเป็นครอบครัวหรือว่ามากันเยอะๆเนี่ย เพราะว่านอกจากจะมีเตียงใหญ่แล้วยังมีบริเวณจุดพักผ่อนอีกหลายจุด เรามาดูกันเลยค่ะ
ใช่แล้วไปดูเลย เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องครัวนะคะ ซึ่งเป็นโซนที่บอกได้เลยว่า คุณสามารถใช้บรรยากาศเนี่ยกับครอบครัวได้
ตรงนี้นะสำหรับใครที่จัดเลี้ยงบริษัทแบบนี้คุณอยากจะพามาเที่ยวทางเหนือพามาเที่ยวเชียงรายเนี่ยมาพักที่เนี่ยมาได้ทั้งบริษัทเลยนะคะนี่คือเข้ามามาแต่ตัวค่ะมีอุปกรณ์ให้หมดนะคะอย่างห้องครัวเองไม่ใช่เฉพาะโต๊ะอาหารที่จัดเตรียมเท่านั้นนะคะมีเคาน์เตอร์ที่สามารถทำครัวได้
ค่ะ นี้นะคะ หลายคนบอกว่าทำกับข้าวไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะสำหรับที่นี่นะคะ The Loft เนี่ยเขาอยู่ติดกับอาหารร้านอาหารอิตาเลียน คุณสามารถโทรเก้งก้างเก้งกลางเก้งกลางแป๊บเดียวเขาก็นำมาส่งได้ อย่างนี้อาหารบนโต๊ะนี่นะคะ เราสั่งมาทั้งหมดเลยอาหารอร่อยมาก
วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญนะคะไปเชิญเพื่อนๆไปชวนคนที่คุณอยากจะให้ปาร์ตี้ด้วยกันมาที่นี่ได้เลยค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะของ The Loft นะคะ ซึ่งเป็นมุมสำหรับสายปาร์ตี้เย
ใค้รที่ชอบนะคะเป็นแบบปาร์ตี้จริงๆแล้วก็เป็นมุมที่มีเครื่องดื่มเยอะแยะเนี่ยลองมาดูนะคะสำหรับมุมนี้ใช้ได้จริงด้วยไม่ใช่แค่จัดโชว์สวยๆอย่างเดียวนะ
หมอกจางๆและควัน ขายกันจะบัญชีไม่อาจรู้
เอาไปออก insert ด้วยนะคะเสียงนี้
อยากจะถามดูว่าจะเป็นหนึ่งหมอกหรือควันพอไหมล่ะ อ้าวใครจะเป็นอะไร
ฮะอยากจะตายนะตรงนี้แหละ นะคะโอ้ย
โอ้ ร้องเพลงเนี่ยไม่ใช่อะไรบรรยากาศมันดีมากคือมันดีอ่ะขนาด
คุณ
ตอนนี้ตอนกลางวันนะคะไม่ร้อนเลยเอาละมาสรุปคร่าวๆกันดีกว่าว่าสำหรับวันนี้นะคะเรามากันที่ The Loft ค่ะเชียงรายอำเภอเชียงแสนนะคะซึ่งที่เนี่ยเป็นการแต่งสไตล์แบบ
Loft เออผสมผสานกับความบูติกทันสมัย
อ่า
modern มีหลากหลายสไตล์ที่ให้คุณได้เลือกกันนะคะ
ใช่แล้วมีทั้งหมด ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำนะคะ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง บาร์และตรงนี้ค่ะเป็นโซนนั่งเล่นอีกโซนหนึ่งที่บอกว่าเลยว่าพลาดไม่ได้ฟินเวอร์
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ มาเชียงแสนมาจังหวัดเชียงราย แวะมาที่นี่ The Loft ค่ะ วันนี้หมดเวลาของไข่เจียวและดีมแล้วนะคะ
เจอกันใหม่นะคะสำหรับ The Loft ที่คุณสามารถสัมผัสได้กับบรรยากาศที่ถือได้ว่าฟินมากๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณ
และสวัสดีค่ะ